สวัสดีครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ ก้าวไม้มงคลกาฝากของที่ทนสิทธิ์นะครับผม ก็ เนี่ยฮะ ที่จะลงรอบนี้นะครับโพสต์นี้ วันที่ 12 นะครับ ตุลานะฮะ ก็มาดูกันนะครับ ต้องขอบคุณลูกค้าใน YouTube มากเลยนะฮะที่ติดตามกันมานะครับ ต่างสอบถามมาว่ามีเถาวัลย์ผูกกันอีกไหมถ้าท่านเห็นคลิปล่าสุดขอให้ดูในวันที่นะครับ ไม่มั่นใจขอให้โทรถามนะครับผมหรือทักถามได้นะฮะว่าสินค้าชิ้นนี้ยังอยู่ไหมนะครับ ก็ พิมพ์ตามชื่อนะฮะใน YouTube เลยครับที่เป็นชื่อนะฮะชื่อของผมนะครับจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์นะครับ มีคำว่าชนอยู่ตรงกลางนะฮะ ตรงกลางระหว่าง ตัวหน้านามสกุลนะครับ หน้านามสกุลท้ายชื่อ นะครับชนคำว่าชนนะฮะชอช้างรอลิงนะครับก็นี่ฮะ มาเริ่มกันเลยนะครับ นี่คือเถาวัลย์ผูกนะครับ เป็นของทุนสิทธิ์ที่หายากนะฮะ ของทุนสิทธิ์ที่หายาก และรับประกันครับทุกชิ้นแท้ จากป่านะครับเขาผูกของเขาเองนะฮะดูได้เลยเห็นไหมฮะรอยโค้ง เห็นไหมฮะนี่ เถาวัลย์ผูก ล่าสุดตอนนี้มีแค่นี้แล้วครับนะฮะถ้าเห็นตามภาพก็ ชอบก็ทักได้นะครับผม อันนี้จะออกเกลียวด้วยนะครับเป็นเกลียว พันผูกกลมเกลียวนะครับ เถาวัลย์จับหลัก นะครับนี่ผูก เห็นไหมฮะ ร้อยผูกแทงออกมานะครับนี่ ดูได้เลยจมไปเลยฮะรัดนี่ ธรรมชาติเขาสร้างสรรค์นะครับ เป็นของมงคลนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณนะครับผม ที่คนไทยคนเฒ่าคนแก่เราให้ความเชื่อถือและบูชากันมาช้านานนะครับผม ชิ้นสุดท้ายนี่ก็เด็ดหน่อยนะฮะเป็นเถาวัลย์ผูกเช่นกัน แต่พิเศษตรงที่ นี่ฮะเห็นไหม ไม้คือผีหรือไม้ช่องประตูเงินประตูทองแต่ละภาคแต่ละพื้นที่นะครับจะเรียกไม่เหมือนกันย้ำเลยนะครับ จะเรียกไม่เหมือนกัน เห็นไหมฮะ อันนี้ก็ผูกแน่นๆเนี่ยชับแน่นๆอย่างเงี้ยและชิ้นนี้ตายพายนะครับผมบอกได้เลย ชิ้นนี้แห้งตายพายฮะบนต้นนี่ดูได้เลย ดูให้เห็นเลยว่าแห้งนานแล้วนะครับตายพายนะฮะ ก็ เนี่ยครับไม้ขื่อช่องประตูผี2 in 1 นะครับ2ใน 1 เลย ผมก็เคยเจอนะฮะเป็นเถาวัลย์ผูกพันเกลียวแล้วก็อีกอย่างอะไรจำไม่ได้แล้วนะฮะนานแล้วลูกค้าเอาไป ชิ้นเดียว3อย่างครับ ชิ้นเดียว3อย่างหายากนะฮะหายากแบบของแบบนี้นะครับส่วนมากจะมีแค่ชิ้นหนึ่งอย่างเดียวนะครับ มาดูเถาวัลย์กันว่าผูกยังไง3 นาทีกว่าแล้วขอเร็วนิดนึงดีกว่านะ เห็นใน YouTube เพิ่มเพื่อนนะครับ เพิ่มเพื่อนหรือโทรสายตรงนะครับ 061-918-5753 นะครับผมส่วนอันนี้เป็น เถาวัลย์ผูกนะฮะที่เราตัดออกมาถ้าอยากรู้ว่าแท้จริงไหม นะครับ นี่4 ชิ้นเนี้ยฮะนี่ผมยังทำไม่เสร็จนะครับเพิ่งได้มานะฮะ จ้างเขาแกะครับผมแล้วผมแกะไม่เป็นนะฮะแกะเป็นปลัดขิกไม่เป็นจ้างเขาแกะ นะครับแบ่งรายได้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราขัดก่อนใครสนใจจองได้นะมีแค่4นะครับ และราคาก็จะ ยังไงอะราคาบูชาก็จะถูกกว่าอย่างเถาวัลย์ผูกนะครับ ถูกกว่าเยอะนะฮะเพราะเป็นของเถาวัลย์ผูกเป็นช่วงไหนก็เป็นช่วงอย่างนี้ครับ เนี่ยเป็นช่วงอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะที่เป็นช่วงเนี้ยยาวบ้างอะไรบ้างเราก็ตัดออกมานะครับ ตัดออกมาเพื่อ มาทำเป็นปลัดขิกนะฮะสำหรับผู้ที่ศรัทธามีความศรัทธาจริงแต่ว่าทุนทรัพย์ไม่พอนะครับผม แล้วก็นี่อันนี้เป็น ไม้ขื่อช่องประตูผีเหมือนกันก็คือแบบนี้นะฮะ ไม้ขื่อช่องประตูผีเช่นกันนะครับ ดูได้เลย เราตัดออกมาจากช่วงแบบนี้แหละครับ นะฮะเนี่ยดูอันนี้หดตัวแล้วดูเด็ดเถาวัลย์ชิ้นนี้สวย เนี่ยไม่มีรูอย่างเงี้ยควานช้างชอบนะครับ ตามคำโบราณเขาว่า สยบได้นะครับ สยบช้างได้ เดี๋ยวต้องขัดแต่งก่อนใครสนใจก็ทักได้นะฮะ มี4 ชิ้นนะครับเถาวัลย์ ผูกนะฮะแกะเป็นปลัดขิกนะครับ4 ชิ้นถ้าถามว่าชิ้นเท่าไหร่ก็หลักร้อยนะครับแต่ถามว่ากี่ร้อยก็ทักมาคุยได้แต่รับรองไม่แพง คุณได้ของดีไว้บูชาและของแท้กล้ารับประกันนะครับลูกค้าให้ความเชื่อมั่นเชื่อถือ นะฮะส่วนนี้ก็เครือเขาหลง นะครับ เครือเขาหลงตัวเมียสีดำ นะฮะดูให้ชัดๆเลย เครือเขาหลงตัวเมียสีดำ หรือบางพื้นที่เรียกเส้นผมนางไม้นะครับ นี่ แต่ผมใส่ให้3 อย่างนะฮะซองหนึ่งนะครับผม ก็มีเครือเขาหลงหรือเส้นผมนางไม้นะฮะเรียกง่ายๆหน่อยนะครับแล้วก็สาลิกาคู่ดีในด้านเมตตาอยู่แล้วของผมเน้นสายเมตตาครับค้าขายนะครับใครขายของความรักอะไรก็พกได้ฮะเอาไป ดึงออกแล้วก็ไปปั้นเป็นก้อนอ่ะเหมือนลูกอมอะฮะแล้วไปให้เขาเลี่ยมได้นะพกติดตัวส่วนอันนี้หวายลูกนิมิตนะครับนี่ ใส่ให้เหมือนกันหมดทุกซองนะครับถามอยากรู้ว่าซองเท่าไหร่ถ้าศรัทธาจริงทักมาถามดูนะครับ เดี๋ยวก็ต้องไป เข้าป่าฮะไปหาให้ลูกค้าที่เขาจองเอาไว้แล้ววางมัดจำไว้นะครับเมื่อวานก็แจ้งให้ลูกค้าทราบแล้วท่านหนึ่งนะฮะที่ทักมาทางไลน์นะครับ ก็ขอบคุณมากนะฮะเราจะพยายามหาให้ครับผมไม่ต้องเป็นห่วง ถ้าผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์รับปากแล้วไม่ต้องกังวลนะครับ นอกจากว่าเราหาไม่ได้จริงๆสุดความสามารถเราแล้วนะฮะผมถึงจะแจ้งให้ท่านทราบนะครับส่วนอันนี้ก็ อ๋อชุดแบบนี้เนี่ย ชุดแบบนี้ลืมบอกไปมีแค่6 ชุดนะครับนี่ นับดูตามซองนะฮะ1 2 3นะครับ4 5 6 6 ชุดนะฮะ6 ซอง นะครับ ก็หลักร้อยเช่นกันแต่อยู่ที่ว่ากี่ร้อยนะฮะ แล้วอันนี้ก็เป็นเถาวัลย์หลง ถ้าคนที่รู้จักจะรู้ฮะเถาวัลย์หลงเป็นยังไงคือเถาวัลย์ที่วนไปทางซ้ายนะครับเราพูดอยู่ตลอด นะฮะนี่2 ชิ้นสุดท้าย นะครับ2 ตัวสุดท้ายปลัดขิก เถาวัลย์หลงจริง อยากรู้ว่าจริงไหมเลื่อนดูในโปรไฟล์ผมได้นะครับเลื่อนไปเรื่อยๆคุณจะเจอ นะฮะจะเขียนอยู่เถาวัลย์หลงนะครับหัวข้อเถาวัลย์หลงแล้วก็ ถ่ายเป็นคลิปไว้เลยฮะเดินแบกลงจากเขาจากควนนะครับ ลองเข้าไปดูได้ นะฮะส่วนนี้สาริกา อันนี้ใครศรัทธาชอบอยากมีไว้บูชาก็ทักได้นะฮะอันนี้ก็ หลักสิบนะครับแต่อยู่ที่ว่ากี่สิบต้องลุ้นกันหน่อยส่วนอันนี้เก้าไม้มงคลกาฝากนะครับอุย7 นาทีกว่าแล้ว นะฮะนี่เก้าไม้มงคลกาฝากสนใจทักได้ครับ อยากรู้ว่าจริงไหมนี่ฮะ นี่คือกาฝากมะลุม กาฝากมะขาม นะครับกล่องพัสดุที่เราไว้ใส่ให้ลูกค้านะฮะ แล้วก็กาฝากชนิดอื่นๆนะครับ อันนี้มะยมนะฮะ สนใจชอบทักได้นะครับผม เห็นไหมฮะเป็นหัวด้วยเนี่ย เป็นหัวเลยเห็นไหมครับ โอเคนะครับ7 นาทีกว่าแล้วเดี๋ยว โพสต์ไม่ได้นะครับท่านไหนชอบสนใจทักได้หรือจะจองเถาวัลย์ผูกนะฮะปลัดขิกมีแค่4 ตัวนะครับแล้วก็ไม้ ช่องประตูผีหรือไม้ขื่อนะครับ หรือประตูเงินประตูทองแต่ละภาคย้ำเลยว่าจะเรียกไม่เหมือนกันนะฮะแต่ละพื้นที่ส่วนเถาวัลย์ผูกก็เนี่ยฮะตามภาพเลย ชิ้นนี้จะสูงนิดนึงเพราะว่าเป็น2 อย่างรวมในชิ้นเดียวนะครับแล้วก็เถาวัลย์ผูกไง ดูได้เลยรับประกันโอเคครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์เก้าไม้มงคลกาฝากของดีทนสิทธิ์ ฝากกลุ่มและเพจด้วยนะครับกลุ่มและเพจชื่อเดียวกันครับเก้าไม้มงคลกาฝากของดีทนสิทธิ์เบอร์โทรติดต่อ 061-918-5753 เบอร์โทรผมนี้เพิ่มเพื่อนใน ID Line ได้ครับแต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้ทักทางแชทมากกว่าทางข้อความหรืออะไรก็ได้ฮะที่ท่าน สามารถติดต่อผมได้ถ้าเห็นใน YouTube นะครับ ก็เห็นในช่องทางไหนขอให้ท่านแคปภาพไว้ด้วยจะดีมากเพื่อการ ดูว่าสินค้าชิ้นนี้ยังอยู่ไหมนะฮะ แล้วก็ถ้ามาถูกช่องทางอาจจะได้ลดราคาด้วยนะครับ ถ้ามาจากทาง YouTube หรืออื่นๆเราก็ต้องดูก่อน นะฮะเพราะตอนนี้ผมกำลังกระตุ้นใน YouTube อยู่ครับ นะฮะคือเราลงโพสต์ให้ลูกค้าเห็น นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ9 นาทีแล้ว